ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ตั้งจิตในกายคตาสติ เหมือนบุรุษผู้ถือ ภาชนะน้ำมัน ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหมู่มหาชน ได้รับทราบข่าวว่า มีนางงามชนบท จึงมาชุมนุมกัน ก็นางงามชนบทนั้น น่าดูอย่างยิ่งในเวลาฟ้อนรำ น่าดูอย่างยิ่งในเวลาขับร้อง หมู่มหาชนนั้นได้ทราบข่าวอีกว่า นางงามชนบทจะฟ้อนรำ จะขับร้อง จึงมาชุมนุมกันมีประมาณยิ่งขึ้น ครั้งนั้น บุรุษผู้อยากมีชีวิตอยู่ไม่อยากตาย ปรารถนาความสุขเกลียดทุกข์ ก็มา หมู่มหาชนนั้น พึงกล่าวกับบุรุษนั้นอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านจงนำภาชนะน้ำมัน อันเต็มเปี่ยมนี้ ผ่านไปในระหว่างที่ประชุมใหญ่ กับนางงามในชนบท และจะมีบุรุษเงื้อดาบ ตามท่านไปข้างหลังข้างหลัง ท่านจักทำน้ำมันนั้นหกแม้น้อยหนึ่ง ในที่ใด เขาจักตัดศีรษะของท่าน ให้ขาดตกลงไป ในที่นั้นทีเดียว <coughs> ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร บุรุษนั้นจะไม่ใส่ใจภาชนะน้ำมันนั้น แล้วพึงเป็นผู้ประมาทในภายนอกหรือ ไม่เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย เรายกอุปมานี้ก็เพื่อให้เข้าใจเนื้อความนี้ชัดขึ้น เนื้อความในข้อนั้นมีอย่างนี้ คำว่า ภาชนะน้ำมันอันเต็มเปี่ยม เป็นชื่อของกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้ว่า กายคตาสติ จักเป็นสิ่งอันเราเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว กระทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆ ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล